ลูกคอยตก
<laughs>
มีหมาด้วย
นี่ไงเรียกมันมาเล่นดินั่นน่ะนี่แหละตัวนี้แหละที่มันมาเล่นน่ะไปเลยนู่นไปเลยไปแล้วไปเลยหนูไปเล่นเลย ก็เล่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเล่นน้ำเลยแล้วนั่นเอิมนั่นแม่ เฮ้ยก็เล่นไปแล้วไปแล้วไปเลยโดดเลยโดดเลย โดดเลยก็เล่นโดดเลยก็ได้ มันมักเด่นน้ำมันมักเด่นน้ำข้นนี่เอิมมันขึ้นแม่พี่ตั้มเนี่ยเอาเรือไปเที่ยวมันขึ้นเลยได้นั่น นะมันหาทางลง <laughs> มันหาทางลง ซันเดย์เอามันไปน้ำแน่ซันเดย์
โอ้มันจำพี่โอได้
สวัสดีครับฮะคิดถึงไหม
จากคักนอเรียนมาหา
คิดถึงคิดถึงไหม เออไปเล่นนะไปลงเรือไหม
มีไว้สารเลย
ไอจีด้วย
ผู้จักคักจำได้คักผู้น่ะผู้น่ะ
ฮะ ไปลงเรือไหม ลงเรือไหม
โอ้ยมันจะหูจักคัก
ไป เดี๋ยวไปลงเรือไหม ครับนู่นเห็นว่ามันขึ้นมันจำผมได้พี่ตั้ม
เรียนมาแต่ไกลๆมันมี
มันน่าล่ะ ไปมันอยากให้ผมพาเล่นเรือได้นั่น
วิ่งมาแต่ไกลๆแหม่ พูดจักไปเรียกพ่อบอยมามีหมามาเล่นด้วย
นี่เห็นป่ะเนี่ย
บอกแล้วมามีหมามา
เอ้ย เอ้ย เอ้ยไหนยิ้มลาหน่อยยิ้มลาหน่อยยิ้มลาหน่อยชี
พูดจักดีคักเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเออน่ะเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะ Rock bottom Rock bottom เห็นแล้วมันมักโยนใหม่เราพี่ตั้ม มันมักโยนใหม่แหละมันกระโดดเล่น
มีปลาตัวนึง จับปลา
ตัวใหญ่มาก
<laughs> เออถ่ายมุมสูงแบบนี้สวยดีอะริว เออถ่ายแบบนี้ริวสวยริว
เริ่มบวมเริ่มแบบว่า
ฝนสิมาเยอะด้วยเนี่ย เบิ้งอากาศสภาพนี่
แม่พี่โอเราถูกเป็นกับมีฝน
ฝน8แดด4เนี่ย มือหนึ่งฝน8เทือแดด8แดด4เทือ
พายุจะเข้าวันที่13ถึง15เมื่อคืนแม่โทรมาฝนตกหลังคาบ้านเกือบปลิว ลมแรงมาก
บ้านยายนิดว่ะ
เออมันอดบนหอดที่ใดพอที่เตรียมมา
ป้าพ่อสิพาไปลงน้ำ
เขาประกาศว่าพายุจะเข้า13ถึง15